สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับข่าวดีของเดือนมีนาคมนะคะ เป็นหัวข้อสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็มีกองไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบได้เลยนะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นตัวแทนของกองที่หนึ่งนะคะ เลือกจากตัวไพ่ cover ก็ได้นะ ตัวแทนของกองที่สองค่ะ เป็นไพ่ Sundays นะคะ แล้วก็ตัวแทนของกองที่สามเป็นไพ่ Castle ค่ะ เพื่อนๆลองดูนี่นะ สามารถเลือกได้จากตัวลูกแก้วด้านบนก็ได้นะคะ กองที่หนึ่งเป็นลูกแก้วสีฟ้าใส กองที่สองลูกแก้วสีใส แล้วก็กองที่สามลูกแก้วสีชมพูใสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มเลยนะคะที่กองที่หนึ่งค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ หรือใครที่เลือกเป็นไพ่ใบนี้นะคะ รู้สึกพลังงานของคุณค่อนข้าง เป็นอะไรที่ได้ปลดล็อกหรือว่าปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองได้มากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ มาดูกันนะคะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ แปดไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ มาเต็มเลยนะ ไม้เท้านะ แล้วก็มีไพ่สามดาบนะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ สิบไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ถ้วยนะคะขึ้นมาด้วย อืม ไพ่ไม้เท้ามาอีกแล้ว แล้วก็สี่ถ้วยด้วยนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานภาพรวมของคุณนะคะในเดือนนี้เนาะ มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เอ่อ เรียกได้ว่าข่าวดีของคุณน่ะ มันเป็นข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยอยู่ เพื่อนๆสังเกตเห็นไพ่แปดไม้เท้าเนาะ เป็นข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยแล้วก็คาดหวังอยู่ค่ะ ให้มันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ มันจะเกิดขึ้นนะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายในเรื่องของอะไร แต่ที่เราเห็นชัดๆเลยอะ ดูแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือใครรอคอยโอกาสใหม่ๆอยู่นะคะ โอกาสแห่งการเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าโอกาสในการที่จะได้แบ่งเบาภาระงานต่างๆให้เบาลงนะคะ รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้พยายามอย่างหนักเลยในการอดทนทำงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า พยายามแหละต่อยอดเพื่อความสำเร็จเพื่อให้เห็นเม็ดเงินที่มันงอกเงยขึ้นมาในเดือนนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยนะคะ เอ่อ เรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดังใจมาก่อนหน้านี้ค่ะ หรือว่าต้องต่อสู้ฟันฝ่าแบบเจ็บมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีความสว่างและความสดใสขึ้นในเดือนมีนาคม เหมือนเราเห็นปลายทางของอุโมงค์แล้วว่ามีโอกาสของความสำเร็จอยู่อะนะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ยเราคิดว่าคุณน่ะคาดเดาสถานการณ์ แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรมาอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ทำงานแบบเรียกว่ามานะอุตสาหะสุดๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมามีนาคมนี้บอกเลยว่าเกิดเกิดแน่นอนนะคะ ยินดีด้วยนะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ เรามองว่าข่าวดีในเดือนมีนาคมเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินที่มันจะมีความงอกเงยแล้วก็เฟื่องฟูอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูเป็นคำใบ้ลัคนาราศีของคุณนะ เป็นชาวลัคนาอะไรได้บ้าง เป็นชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่สองกันเลยนะคะ สำหรับชาวกองที่สองหรือใครที่เลือกเป็นลูกแก้วสีใสนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ ใครที่เลือกเป็นตัวไพ่อันนี้นะ Sundress นะคะ มาดูกันนะ คุณได้ไพ่อะไรบ้าง ว้าว ไม้เท้าก็มา The Tower มาแล้วนะ ไพ่ดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่แปดไม้เท้ามาจ้า ยังไงเอ่ยหกไม้เท้าก็มา Strength นะคะ มี Hangman Page of Swords แล้วก็ The Lovers ขึ้นมาด้วยนะคะ ข่าวดีกำลังมาแล้วจริงๆ คือ <laughs> พอเปิดเรื่องข่าวดีนี่ คือต้องบอกว่าตั้งแต่สำรับแรกแล้วมีไพ่แปดไม้เท้าตามมานะคะ คือมา confirm แหละว่าเนี่ยคือข่าวดีจริงๆนะ คือเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้ายนะจ๊ะ เชื่อแล้วจ้ะ คือมันจะมาแบบทีนี้ที่คุณเรียกว่าไม่ทันตั้งตัว มีไพ่ The Tower ขึ้นมาด้วย เรารู้สึกว่ามันมีความกระทันหันของข่าวดีที่คุณจะได้รับด้วยนะคะ แล้วคุณจะแบบมีความสุขมาก เรารู้สึกว่าคนรอบข้างคุณน่ะ คนที่ทำงานด้วยหรือว่าคนรอบข้างเขายินดีด้วยกับความสำเร็จของคุณ เอ่อ เรามองว่าเป็นความสำเร็จที่คุณพากเพียรพยายามมาค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็มันได้รับชัยชนะที่เกิดขึ้นแล้วอะนะ มองว่าก่อนหน้านี้จัดการปัญหาอะไรต่างๆเยอะมาก แต่ว่าตัวคุณน่ะเอาอยู่กับทุกๆปัญหาที่เข้ามาเลยนะคะ อะไรที่หยุดนิ่งหยุดชะงัก หยุดชะงักเนาะไปก่อนหน้านี้อะ แล้วก็มีการที่แบบ เรียกได้ว่าไม่ได้ดั่งใจคุณก่อนหน้านี้อะ มันจะเป็นอะไรที่กลับมามีความถูกอกถูกใจคุณ แล้วก็ไปกับคุณได้ในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งแนวโน้มอะเรามองว่าเป็นในเรื่องของการงาน ซึ่งสำหรับบางคนนะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรก็ได้นะ คือมองว่าจะมีข้อความหรือเมสเสจอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้าแล้ว เรื่องราวตรงเนี้ยไม่ได้ทำให้คุณกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวกองที่สองนะ ซึ่งเรามองว่าในเดือนนี้คุณจะทำอะไรที่มันเกิดผลดีกับตัวเองมากขึ้นเนาะ ดูอันนี้นะ do it for you นะคะ คือทำอะไรเพื่อตัวของคุณเองด้วย แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองได้แบบชนิดที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วมันทำให้เรามีศักยภาพที่จะทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นด้วยนะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวกองที่สองค่ะ นี่ก็คือข่าวดีสุดปังของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาต่อกันเลยสำหรับชาวกองที่สามนะคะ หรือใครที่เลือกเป็นลูกแก้วสีชมพูนะ กองสุดท้ายจะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ Castle ขึ้นมานะคะ ใครที่เลือกใบนี้นะ โอเค มาดูกันค่ะ ว้าว Seven of Earth The Hierophant Wheel of Fortune Two of Cups The Star Seven of Wands The Magician นะคะ ว้าว Ace of Cups Judgment อ้า รอคอยเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าคะ หรือรอคอยใครอยู่ไหมเอ่ย ชาวกองที่สาม The Wheel of Fortune ก็ขึ้นมานะคะ Judgment มา Ace of Cups ขึ้นมาด้วย หนึ่งถ้วยก็มา ข่าวดีของคุณเนี่ย ถ้าจะให้มองเนี่ย มนมองว่ามันเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้เลยนะคะ ใครที่คุณมุ่งหวังคาดหวังไว้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในหน้าที่การงานของเขา หรือว่าโดดเด่นในแวดวงสังคมของเขาเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากที่จะแบบเป็นไปได้หรอ หรือว่าช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้มีการ separate มีการแยกกัน เก็บตัวมีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองว่ามันจะมีการลงเอยที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วย อาจจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันอะไรที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าค่อนข้างยาก รู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยในการที่จะต้องพยายามมากๆ เจ็บไม้เท้าอย่างเงี้ย หรือรู้สึกว่าไม่แน่ไม่นอนเลยนะ มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่าจะมีคนที่มาหยิบยื่นความรักความหวังดีความห่วงใยให้กับคุณนะคะ เรามองว่ามันเป็นความหวังดีความใส่ใจจริงๆนะคะ ที่ออกมาจากข้างในเนาะ มีไพ่ Judgment มาด้วย เรามองว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเคยรู้จักกันมาแล้วในอดีต หรือว่าเป็นคนที่จบกันไปแล้ว คนเก่าๆอะไรแบบนี้เป็นไปได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงของการบ่มเพาะ อยู่ในช่วงของการที่จะต้อง healing หรือว่าดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยไพ่อะขึ้นมาเลยว่า it's time for healing not war เนาะ คือช่วงระยะเวลาต่อจากนี้จะไม่ใช่ช่วงที่คุณจะมาทะเลาะหรือว่าช่วงที่มีปัญหาขัดแย้งอะไรกันแล้วค่ะ แต่มันเป็นช่วงของการฟื้นฟูหัวใจแล้วเนาะว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อ เราจะทำยังไงต่อ มันจะเป็นการพูดคุยกันด้วยแบบทิศทางให้เกิดทิศทางที่ดีเกิดขึ้นน่ะนะคะ ซึ่งมองแล้วว่าตัวคุณน่าจะโอเคนะ มีทั้งหนึ่งถ้วยสองถ้วยนะคะ มี Judgment ขึ้นมา แล้วก็ยังมี Wheel of Fortune มาด้วย มันน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะได้มาพูดคุยหรือว่าเคลียร์ปรับความเข้าใจกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวกองที่สาม เรามาดูว่านี่เป็นลัคนาราศีของคุณหรือเขาหรือเปล่านะคะ มีลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนได้ ลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกร ลัคนาราศีกรกฎ หรือชาวราศีกรกฎเป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ขอให้เรื่องราวนี้เป็นข่าวดีของคุณสุดปังในเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ